Watch me.
The sound of missing you. I can break through these walls that are rising in front of me. And the deeper I fall, I realize I'm never gonna be free. Baby, release me. Always keeps coming back. The sound of
สวัสดีค่ะ ชื่อวรรษนันท์ปัญญาทิพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ วันนี้มาถ่ายคอลัมน์ Student of Month ที่ร้าน West Bar RCA ค่ะ เป็นเด็กเรียนเด็กเที่ยวเกเรหรือว่าเรียบร้อยนะคะ ก็มีทุกอย่างในคนคนเดียวกันค่ะ เป็นทั้งเรียบร้อยเกเรบ้างค่ะ ส่วนเรื่องที่เกเรที่สุดก็น่าจะเป็นทำให้แม่ร้องไห้อะค่ะ เพราะว่ากลับบ้านดึกไปส่งเพื่อนนะคะ เคยแอบชอบรุ่นพี่แล้วอกหักไหม ไม่เคยอะค่ะ เพราะว่าไม่เคยอกหัก แบบว่าชอบแล้วก็เขาตอบกลับมา
Time goes by and it feels like I'm just going out of my mind. What we had, bring it back now, 'cause I'm feeling empty inside. The silence is so loud. The silence is so loud. The sound of missing you.
เคยหาอกใครแบบทุเรศทุเรศบ้างไหมก็เคยค่ะ คือมีรุ่นพี่มาบอกชอบแล้วก็บอกไปว่าไม่ชอบแบบนี้ค่ะ ตรงๆ ไม่รู้อะค่ะ <laughs> เคยมากสุดแค่นี้ค่ะ หนุ่มในสเปคเหรอคะ สูงกว่าออย ไม่เตี้ยกว่าออย แล้วก็คิ้วเข้ม จมูกโด่ง ปากนิดๆค่ะ นิสัยก็มันก็ไม่มีใครดีไปทุกอย่างค่ะ นิสัยของผู้ชายในสเปคออยก็แค่เอาใจใส่เราดูแลเราก็พอแล้วค่ะ
Everybody loves.
Pick a night to come out and play. If it's alright, what do you say? Merry more, triple fun that way.